สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปิ้นอีกแล้วนะคะ เราอยู่กันที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้มากับเจ้าตัวใหม่เลยค่ะ ดูกันให้ชัดเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็น Everest Wildtrak นั่นเองค่ะ มาสดมาใหม่เลยค่ะ เพิ่งลงโชว์รูมเมื่อคืนนี้เองค่ะ เรามาดูกันค่ะ คันนี้นะคะ เป็นคันสีขาวมุกนะคะ ที่มาใหม่ อุปกรณ์เพิ่มเติมสำหรับในรุ่นของ Everest Wildtrak คันนี้นะคะ ที่แตกต่างนะคะ จากยุคที่แล้วนะคะ มันมีอะไรบ้างเรามาดูกันเคยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ ลูกค้าสังเกตนะคะ อันนี้จะเป็นกระจังหน้านะคะ สีเดียวกับ Wildtrak นั่นเองค่ะ มันถึงชื่อว่า Everest Wildtrak นะคะ มีค่ะอะคริลิกนะคะ บนฝากระโปรงค่ะ Wildtrak นั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นสีกาไฟนะคะ ด้านหน้าก็จะเอามาผสมผสานกันระหว่าง Wildtrak แล้วก็ Everest นั่นเองค่ะ ไฟหน้านะคะเป็น Matrix LED เช่นเดิมค่ะ ยังคงไว้นะคะ เอกลักษณ์ของ Everest ค่ะ ด้านข้างค่ะ คิ้วขอบล้อนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ สัญลักษณ์ของ Wildtrak นั่นเองค่ะ ล้ออลลอยนะคะ เปลี่ยนลายมาใหม่เลยค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวสำหรับ Everest Wildtrak คันนี้นะคะ ราคาจัดจำหน่ายในรุ่นของ Everest Wildtrak นะคะ ลืมแจ้งนิดนึงค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,899,000 บาท คันนี้นะคะ เป็นสีขาวมุกเพิ่มอีก 12,000 บาท เรามาดูสังเกตกันที่ภายในนิดนึงนะคะ เปิดให้ดูกันนิดนึงค่ะ ภายในนะคะ เบาะต่างๆนะคะจะปั๊มนะคะเป็นด้ายเดินด้ายสีส้ม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak นั่นเองค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างคันของ Everest แล้วก็ Wildtrak เบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ หัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter เหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หน้าจอ Sync 4A นะคะ ที่สามารถปรับอุปกรณ์ต่างๆ ได้จากหน้าจอนะคะพวงมาลัยค่ะหุ้มหนังค่ะ ภายในก็จะเป็นแบบเดียวกับ Everest นั่นเองค่ะใส่สำหรับ Everest Wildtrak ของปี 2023 นั่นเองนะคะ มาใหม่ค่ะ เดือนนี้เลยค่ะ เดือนมีนาของเรานะคะ ที่วางแก้วค่ะ ตรงนี้นะคะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าค่ะ มาในดูในส่วนของหลังคากันนิดนึงค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ เป็น wrap ค่ะ wrap นะคะ หลังคาเป็นแบบดำด้านครึ่งคันนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเสาครีบฉลามค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็ยังคงสัญลักษณ์ของเอเวอเรสต์เช่นเดิมค่ะ เป็นไฟท้ายแบบ LED เต็มดวงนะคะ เรามาเปิดให้ดูตอนท้ายกันนิดนึงนะคะ สำหรับโช้คฝาท้ายด้านหลังนะคะ ก็ยังมีเช่นเดิมค่ะ แล้วก็พื้นที่เก็บ ของสัมภาระต่างๆนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าแถว 3 นะคะ ปรับได้จากปุ่มด้านหลังนั่นเองค่ะ มีแสงไฟส่องสว่างตรงด้านท้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ อุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ ก็ยังคงไว้เช่นเดิมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในรุ่นของ Everest Wildtrak นะคะ เปิดตัวมาในปี 2023 ในเดือนมีนาคมในงานมอเตอร์โชว์ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะพรุ่งนี้เราก็จะส่งมอบรถคันนี้กันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าผู้โชคดีท่านแรกนะคะที่รับรถกับทางโชว์รูมเลยค่ะ ราคาจัดจำหน่ายค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ที่ 1,899,000 บาทนะคะ สีพิเศษคือสีขาวหรือว่าสีเหลืองนะคะ เพิ่มอีก 12,000 บาทนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นสีขาวมุกนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อๆไปได้ค่ะที่ช่องปิ้นนะคะ YouTube Ford by Printzz ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมค่ะติดต่อเข้ามาสอบถามเบอร์ปิ้นได้เลยค่ะ 0863350341 วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ